ปล่อยครับ หยุดเวลาครับ หนึ่งนาทีสิบเจ็ด จุดศูนย์เจ็ดวินาที
ขอไหมครับ ขอให้น้ำ อ่ะ มา รายละเอียดของเครื่องบิน นะครับ อ่ะส่งคลิปเข้าคัดเลือกจากโรงเรียนบ้านร้องกวางจันทิมาคม อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับ โดยมีนักบินที่หนึ่ง
เด็กชายวรวัฒน์ เขียมน้อยครับ
เด็กชายวีรพัฒน์ รถกันผู้ช่วยนักบินครับ
และมีผู้ควบคุมทีมนะครับหนึ่งนายสงกรานต์ตักเตือนนะครับสองนายชยุทธชาติสิงห์ทองและสามนางสาวพรทิพย์นวลใจบุตรนะครับ รายละเอียดของเครื่องบินนะครับ ปีกนะครับ ห้าสิบเจ็ดเซนนะครับ ลำตัว ห้าสิบเอ็ดเซนนะครับ ขนาดของใบพัดนะครับ อยู่ที่แปดนิ้วนะครับ อ่าอันนี้ชุด พวงหางนะครับ อ่านะครับ ยาง ใช้ยางวงใหญ่สีนี้นะครับ อ่า ขอขอบคุณครับ